เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีกันต้อนรับเข้าสู่ estlenrai Channel นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงการที่เราจะได้ SPayLater ครับว่าเราสามารถจะผ่อนของได้สูงสุดกี่เดือนนะครับอย่างต่ำก็ขอให้ได้แค่ 12 เดือนก็น่าจะดีนะครับโอเคหรือ 1 ปีนั่นเองแต่การที่เราจะได้มานั้นเราจะต้องปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับทีนี้เราจะมาดูแนวทางว่าเราสามารถทำได้ด้วยวิธีไหนและนานเท่าไหร่นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนั้นก็อยากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับไปรับชมกันเลยครับขั้นตอนที่1ครับเมื่อเราได้ SPayLater มาแล้วแน่นอนครับเราต้องทำการใช้จ่ายครับอันดับแรกครับขั้นตอนแรกครับจะมีสูงสุดได้แค่ 3 เดือนนะครับและแน่นอนครับแต่ละช่วงที่เราเลือกครับก็จะมีอัตราเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยแน่นอนครับ10 วันต่อมาผมเริ่มที่จะได้ข้อเสนอพิเศษการผ่อน 0% กับสินค้าบางหมวดหมู่ครับภายใน 2 เดือนต่อมานะครับผมก็ได้รับนี่ครับปลดล็อกเรียบร้อยครับเป็นการผ่อนชำระ 6 เดือนมาแล้วครับตอนนี้ครับ ยังไม่พอครับต่อจากนั้น 5 วันผมก็ได้ทำการปลดล็อก 0% 1 เดือนครับ
หลังจาก 1 เดือนต่อมา ผมก็ได้เพิ่มเป็น 12 เดือนสำเร็จนะครับ นี่ครับตามที่เห็น นอกจากนั้นยังไม่พอครับ ยังได้ SPayLater จัดให้นะครับในการผ่อน 0% สูงสุด 6 เดือนเลยทีเดียวเชียวนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับข้อสังเกตเทคนิควิธีที่นำมาฝากกันวันนี้ครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe หรือกดติดตามให้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอขอบคุณที่รับชมและติดตามมาส่วนถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นด้านล่างคลิปได้เลยครับลาไปก่อนครับขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ